โรคเบาหวาน ถือว่าเป็นโรคที่คนไทยป่วยกันมาก เป็นโรคยอดฮิต1 ใน 10ของโรคที่คุกคามคนไทยมากที่สุด พบได้ในทุกช่วงวัย เชื่อหรือไม่ว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน แต่ไม่รู้ตัวทำให้ละเลยการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี และอาจนำไปสู่โรคอื่น ๆ อันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้
สวัสดีค่ะ ฉันวันทา อินทโชติค่ะ อาชีพ แม่ค้าขายอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยวค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มาตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่า ป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ จากที่เป็นเบาหวานอาการย่ำแย่ พอมาเจอเซนิติน ทานเซนิติน คุณพี่อรชรเป็นคนแนะนำให้ทาน ไปเจอดิฉันว่าไม่มีแรงแล้ว แย่มากๆค่ะ ตอนนั้นอาการเหมือนคนใกล้ตาย แต่พอดีคุณพี่อรชรไปทำบุญแล้วลงไปเจอดิฉันขายของนอนขายค่ะ ลูกสาวขายแทนค่ะ ก็เลยลองให้แนะนำทานเซนิติน ฉันทานเซนิตินครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จักเลยว่าเซนิตินคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหายอยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงดิฉันทานมาทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอเซนิตินดิฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้าป้าไปทำอะไรมาทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยัง 400 อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ 118 ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ แต่นึกในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ ที่เข้ามาทานเซนิตินค่ะ ดิฉันมั่นใจ 100% นะคะว่าเซนิตินจะเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะที่ฉันเลือก และมั่นใจมากๆ ขอฝากชีวิตไว้กับเซนิตินนะคะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ